วันนี้พวกเราโอปป้า and อาจุม Ghosting จะมาพิสูจน์บ้านร้างกลางป่า ย่านบางปู ที่มีตำนานปากต่อปากกันว่าเมื่อตกค่ำชาวบ้านชอบเจอผีเซอร์เปียนยืนเต้นอยู่กลางถนนแล้ววิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้านอยู่บ่อยครั้ง จนต้องให้ทีมโอปป้า and อาจุม Ghosting มาไล่ผีเซอร์เปียนให้ แต่ทว่าพลังอำนาจของมันร้ายแรงกว่าที่เราคิดไว้เยอะ เราจะไล่ผีออกไปได้หรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมกัน
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับ Creative สองตำแหน่ง เงินเดือนสตาร์ทที่ สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่น
ไม่ว่าจะทำงานตรงสายหรือทำงานสายอื่นมาขอแค่เคยทำงานมาก่อนก็พอครับผม flexible และยืดหยุ่นเวลาได้
สูง
มากลุยถึกทนออกกองต่างจังหวัดต่างประเทศไปได้ทุกที่กับเรา
สู้ไปด้วยกัน สมัครได้เลยค่ะที่ ajumma jobs at gmail dot com
รอรับแก๊งอยู่นะ ไม่หรือไม่ได้จิบกันได้แล้ววันนี้สวัสดีครับพวกเราคุณรักกิตเบอร์โดนหนึ่งนะครับและวันนี้นะครับขอเปิดรายการใหม่ของเราก็คือ Oppa and Ajumma Ghosting เราเป็นช่องหาผีที่ไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะเราคือความไฮเทคเราจะไม่กลัวผีต่อไปเพราะเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแต่ก่อนจะเริ่มเราขอพูดเกริ่นถึงที่นี่ก่อนเป็นบ้านที่อยู่ในป่ารกร้างเขตบางปูนะทุกคนคือเนี่ยเขาบอกว่ารกร้างมาแบบหลายสิบปีมากน่าจะแบบว่าคนจรอ่ะมาใช้ที่เป็นที่อยู่อาศัยเขาเลยด้วยซ้ำใช่ไหมก็วันนี้นะครับเรามาใช้ช่วงเวลาโพเพซึ่งเป็นเวลาที่เขาบอกว่าจะเจอ ผีเยอะที่สุด อ๋ออีกเรื่องนึงที่ผมจะบอกคือแถวเนี้ย ชาวบ้านเขาพูดกันครับทุกคนว่ามีผีเซอร์เปียนอยู่ด้วยตอนแรกคิดว่าผีเซอร์เปียนอะอยู่แค่ต่างประเทศแต่ว่านี่ไม่รู้ว่าเป็นคนบ้าหรือผีจริงตอนคืนชอบมีคนเจอแบบผีเซอร์เปียนอะมายืนเต้นอะ มายืนกระโดดเต้นอยู่แถวๆกลางถนน แล้วเกิดแบบใครเจออะแบบอยู่เปลี่ยวๆคนเดียวอะมันจะวิ่งเอามีดมาไล่แทงเว้ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเรื่องจริงหรือเปล่านี่คือถามจากชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้นะอืมซึ่งตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกเว้ยแต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะทุกคน suit up เข้าใจปะ ใส่อุปกรณ์ไง suit up และนี่คืออุปกรณ์ของเราหน้ากากกันวิญญาณ ปืนฉีดสายสิญจน์อันนี้คือใช้น้ำมนต์นะครับเราไปเอาน้ำมนต์จากวัดที่ปลุกเสกเรียบร้อยใส่เรียบร้อยผมก็มีนะนี่เห็นไหม อืมปากกาเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุวิญญาณแล้วเครื่อง motion sensor นี่คือเกลือ ที่ปลุกเสกเรียบร้อยพร้อมจะลุยกับหนังสือสวดมนต์เผื่อเจอจะได้ไล่ได้อุปกรณ์เรามีอีกเยอะนะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ใช้หมดนะฮะเดี๋ยวเราจะลองเริ่มเข้าไปข้างในนะครับผมไป โอ้สภาพนี้เก่ามากนะทุกคนโอ้ทุกคนดูดิ ขึ้นยังไงก่อน ไปศูนย์ศูนย์สองขึ้นมา นี่คือเพราะพื้นทรุดนะฮะที่ดินทรุดลงจนแบบว่า ทางเดินมันหาย โอเค ทีมเอสเมอร์เข้ามาละเฮ้ยแต่มีร่องรอยการอยู่อาศัยจริงๆนะครับ โอ้ยนี่คือมีคนจรเข้ามาอยู่แน่ มาครับตอนนี้ อี เอ็ม เอฟ ขึ้น อี เอ็ม เอฟ ขึ้นบ้านอะไรบ้าง
ตอนนี้ อี เอ็ม เอฟ ขึ้นสองอยู่ตลอดเลยทุกคน
เฮ้ย เราต้องไม่ควรจับเราไม่ควรเอาของพวกนี้ไปนะเพราะนั่นอันตรายผมจะลองใช้นี้นะฮะคืออันนี้ถ้าเกิดว่ามี วิญญาณหรือพลังงานบางอย่างมันจะแบบทำให้จุดๆนี้หายไปเว้ยทำให้มันตกกระทบโอเคฮะเดี๋ยวเราจะให้ทีมบาบาร่านะครับเข้าไปสำรวจข้างในซอกนี้ฮะคุณบาบาร่าครับลองเข้าไปเช็คหน่อยครับ
ขอไฟฉายเลย ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวเราลองเช็คในห้องน้ำชั้นหนึ่งนะทุกคน ประเด็นนี้เนี่ยคือแบบว่าไม่ได้แบบว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องตำนานตำนานหลอนในบ้านหลังนี้นะคนแต่เขาว่าจะเห็น ผีเซอร์เบียนชอบมาป้วนป้านแถวแถวถนนนะฮะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอแล้วไหมฮะ
ทุกคนเราจะบุกชั้นสองนะว่าจะมีอะไรไหม
โอเค
นี่ของโรงพยาบาลเต็มเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
เออ
ของที่ใช้แล้ว
เอาทิ้งนี่โอเคไปไปค่อยๆไปดูข้างบนศูนย์หนึ่งตามมานะ
โอ้
ใช้เลเซอร์ก่อนเลยนะ ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรปรากฏ
อืม
แต่ว่าไม่มีอะไรหลอนเหมือนกันนะบ้านเนี่ยผมว่าโอ้โหทุกคน มีรองรองรองเท้า รองเท้าเหมือนของเด็กเลยอะเล็กมากเมื่อกี้ขึ้นสามเมื่อกี้ขึ้นสามระดับนี่นี่อีกแล้วแล้ว
ใช่ นั่นน่ะ
ทุกคนมันขึ้นตลอดมันขึ้นตลอดนะ
น่ากลัวมาก
เฮ้ยแต่ตัวเนี้ยตรงเฮ้ย ใครครับ ฮัลโหลใครครับ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอาจจะเป็นคนเล่นอะไรวะพี่หายไปแล้วอ่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
นั่นนี่เมื่อกี้ใครวะทุกคน
ผีเซอร์เบียนจริงวะหรือจริงเป็นคนจรที่เขานอนอยู่ที่นี่หว่าเขามาแกล้งคนหรือเปล่าวะเมื่อกี้อันนี้ติดอะไรบ้างไหมฮะศูนย์หนึ่ง
กล้องดับไปแล้วครับ
ดับไปแล้วเหรอ
ใช่
ค้างเลยเหรอ
ไม่แบตหมด
ผมว่าอาจจะเป็นคนแกล้งก็ได้นะทุกคนแต่ว่าอย่าเราต้องระวังนะเผื่อเขาขึ้นมานะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วยเฮ้ยแต่เขาอาจจะเข้ามาแล้วหรือเปล่าวะพี่ที่เขาหายตัวไปอ่ะ
นั่นดิ
มีอ่างอาบน้ำให้ทุกคนแต่ สภาพแบบว่าไม่ไหวแล้วอะนี่เป็นปืนน้ำมนต์นะฮะเราเอาน้ำมนต์มาจากวัดเชี่ยแล้วเมื่อกี้มันยืนเต้นอยู่อ่ะมันไม่ได้เข้าบ้านมาแล้วเหรอ
อยู่ข้างล่างเปล่าพี่
นี่ห้องน้ำนี้ไม่มีอะไรนะ โล่งหมดแล้วนะ มีแม็กขึ้นปะ
ไม่ขึ้น
ไม่มีหรอกจริงๆแล้วคนที่นี่รู้สึกไม่มีอะไรเลยผมก็แบบสัมผัสอะไรไม่ค่อยได้ด้วยปกติถ้าไปที่อื่นผมจะสัมผัสได้ เป็นไง สัมผัสอะไรได้ไหม
อื้อหือห้องนี้มีกลิ่นแรงมาก
เออใช่ทะลุ
กลิ่นแรง
ทะลุแมสเลยนะ
มากๆเลยอะ
ไม่มีอะไรเนาะอีเอฟไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลยทุกคน motion มีคนไหมคะ
ติดไหม
ได้ยินเสียงคนเดินข้างล่าง
มีเสียงคนเดินเหรอทุกคน ได้ยินเสียงได้ยินเสียงคนเดินจริงๆว่ะ คุณครับ ไอ
คนเปล่าพี่
เออว่ะไอ้กูว่าคนมันไม่ใช่ผีหรอกเฮ้ยกูว่าคน
คนที่มานอนหรือเปล่าพี่
เออไปลองเช็คก่อนกูว่าคนกูว่าคน เนี่ยไปแล้ว
แล้วบ้านไม่มีประตูด้วยปิดไม่ได้ด้วยเมื่อกี้
มันไม่มีประตูไม่มีรั้วอะไรเลยขอถ่ายรายการหน่อยครับผมขอโทษครับ คุณครับคนหรือเปล่าครับ
เหมือนจริงๆแล้วบ้านนี้มันมีวอลเปเปอร์มาก่อนอะทุกคนมันมีรอยติดกาวมา
เนี่ยชัดเลยเฮ้ยมีรถลอกออกไปอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
มือเด็กเหรอ
เฮ้ยรอยรอยมือคนจริงๆใช่ใช่ใช่รอยมือคนเหมือนเอามือมาขูดอ่ะ ศูนย์หนึ่งสัมผัสอะไรได้มั้ง
มีเสียงแว่วนิดนึง
เสียงแว่ว
แต่อาจจะคิดไปเอง
เสียงเป็นไง
เสียงเหมือนผู้ชายพึมพำอยู่ข้างหู
อีเอฟขึ้นเท่าไหร่
หนึ่ง
แต่อีเอฟไม่ขยับเลยว่ะ
เฮ้ยพี่ผมเห็นอะไรบนนั้นอ่ะเออเมื่อกี้
เห็นไหมวะ
เหมือนมีคนมองอ่ะ
ไอ้ผีเมื่อกี้เหรอไอ้คนที่มันยืนเต้นอ่ะเฮ้ยนี่คืออะไรเหมือนคนเอาอะไรมาเขียนเขียนมือไว้ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์สี่นะจำไว้นะอย่าไปซื้อตรงนี้ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์สี่แต่เหมือนคนเขียนจริงๆนะ
เก้าเจ็ดศูนย์แปดปะ
เออว่ะเก้าเจ็ดศูนย์แปดเออว่ะเก้าเจ็ดศูนย์แปด In the name of the Lord, I command you to come back where you came from. It will be of God. ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
อยู่ดีๆภาพมันก็ขึ้นเลยอ่ะ
ไอ้เชี่ยผมพูดบทสวด
ตอนแรกยังไม่มีเลย
ผมพูดบทสวดของคริสครั้งเดียวนะฮะท่องเลยท่องเลย
มันเป็นสามตลอดเลยอ่ะ
ท่องเร็วๆ
มหาการุณิโกนาโถ ตายะสัพพะปานินัง
ไม่เอากลัว กลัวกลัวเดิม
ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธุมัตตมัง อาเตนะสัจจะเวชนะโหตุเมชยมัคลัง อภิเสก เกสัพพพุทธานัง
ได้ผลจริงเหลือหนึ่ง เหลือแค่หนึ่งโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างแล้วลองสื่อวิญญาณดูนะทุกคนครับพอผมลงมาข้างล่างเพิ่งสังเกตอ่ะมีพวกแก้วแหวนเงินทองเยอะจังอ่ะ เนี่ยพวกจิวเวลรี่ต่างๆเออว่ะเฮ้ยเขาเขาชอบของแนวนี้นั่นแหละเฮ้ยไม้กวาดคือโดนไฟไหม้มานะ อันนี้คือโดนไฟไหม้มานะแต่ดูแล้วน่าจะแบบไม่ได้มาอยู่นานแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสื่อสารนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอ่ะ
เออเหมือนพูดว่าสวัสดีเลยใช่ตอบเร็วมากเลยรู้สึกตอบตั้งแต่แรกเลย
สวัสดีครับมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
ไม่จ้ะมี
อืม
อยู่กันกี่คนครับ
ได้ยินแบบเหมือนห้าอะไรวะ
โกรธหรือเปล่าครับที่พวกผมมา
ก็ดี ไม่โกรธ ใช่ก็ดีไม่โกรธ
ก็ดีไม่โกรธ
เออน่าจะก็ดีไม่โกรธไปความหมายนี้แหละเดี๋ยวไม่สบายใจ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลอง อ่าไปที่ที่นี่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า ทีมงานว่าตรงนี้รู้สึก แปลกที่สุดเหมือนอุณหภูมิมันเปลี่ยนนะ
แล้วอี
ที่ที่
เอ็ม เอฟ ก็ขึ้นเป็นสามด้วย
ใช่ ผมว่า
ทำไมที่นี่ขึ้นสามบ่อยมากเลย
จุดเนี้ย ใช่ใช่ตรงมุมนี้เหมือนกันนะเมื่อกี้ข้างบนนี่ขึ้นคือมุมนี้ใช่แต่ชั้นบน
เหรอครับได้อยู่ในห้องนี้หรือเปล่าครับ
อยู่
อยู่
ใช่ต่ออยู่นะ
อยู่กันกี่คนครับ แบบเยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
เอ่อกดกดพวกผมหรือเปล่าครับ
ไม่โกรธเนาะ เขาไม่ตอบก็เขาไม่โกรธโอเคกูจะไปความอย่างนี้สบายใจเขาไม่ตอบเขาไม่โกรธก็ก็น่าจะมีอยู่บ้างอะเนาะปกติทุกที่แหละ ห้องนี้มันพลังงานเยอะสุดน่าจะพอแค่นี้เนาะสำรวจเข้ามาแล้วอะบ้านเล็ก
นี่มันขึ้นส้มอีกแล้วอ่ะ
นะ
เฮ้ย อะไรพี่
ในกระจกในกระจก
เฮ้ย
ไม่เอากลัว
ว่าเราควรถามเขาตรงๆเปล่าวะ
เออ
คนหรือผีหรืออะไรเงี้ยกูว่าไปเรามีคนเยอะกว่าเดี๋ยวนี้ น้ำมนต์กู มาโทษครับโทษครับ เฮ้ย ไม่อยู่แล้วอะโทษนะครับ
สวัสดีครับ
โทษนะฮะ สวัสดีครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าสรุปแล้วที่เราเห็นที่เขามายืนเต้นอ่ะผีเซอร์เบียนที่แบบชาวบ้านเขาพูดกันหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นผีจริงๆหรือเปล่านะหรือว่าเป็นแบบคนจรมาแกล้งเปล่าวะไม่เคยเห็นเป็นตัวขนาดนี้มาก่อน
ถ้าอยู่ในนี้อับมากเลยไม่ไหวอ่ะ
โอเคงั้นออกไปคุยข้างนอกอ่ะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้นะฮะทีมงานเราคนนึงอยากจะลองสื่อสารอีกรอบนะครับผม
ที่นี่มีผีหกคนใช่ไหม
ได้ยินแว่วๆเหมือนคำว่าใช่
ใช่หกคน
ใช่แล้วเมื่อกี้เขาได้ยินเลขหกตอนที่อยู่ข้างบนอ่ะ
เออ คือจริงๆในนั้นอาจจะมีวิญญาณอยู่จริงๆก็ได้ฮะแต่ว่าที่ชาวบ้านพูดกันเรื่องผีเซอร์เบียนเงี้ยอาจจะแบบว่าอันนี้ไม่รู้ว่ายังไงแต่สังเกตคือชาวบ้านแถวนี้มันจะไม่มีใครแบบเดินมาในป่านี่เลยอะ และนี่นะครับทุกคนคือการมาหาผีเซอร์เบียนที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะครับโดยโอปป้า and อาจุมา Ghosting หมาเห่าไม่หยุดเลย อะไรอ่ะ
นี่มันขึ้นสามอีกแล้วอ่ะ
นี่นี่ ทุกคน หลอนมากอยู่ไหนวะมันไปยังอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้
มองไม่เห็นนะ หายไปแล้ว ไม่มีครับพี่
ไม่มีเหรอ เออ ใช่กลับ